สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีสุดยอดภูมิปัญญาไทยโบราณ วิธีถอนพิษตะขาบจากสมุนไพร ทำไม่ยาก ขั้นตอนไม่เยอะ ไม่ต้องทนปวดทรมานอีกต่อไป ตะขาบเป็นสัตว์ขาข้อที่พบได้ในเขตร้อนชื้น อาศัยอยู่บนบก มีหลายขนาด ส่วนใหญ่ความยาวของลำตัวตั้งแต่ 3 ถึง 8 เซนติเมตร ลำตัวแบนราบ มีปล้อง 15 ปล้องถึง 100 ปล้อง แต่ละปล้องมีขาหนึ่งคู่ ส่วนหัวแยกจากลำตัวชัดเจน มีหนวดหนึ่งคู่ และเขี้ยวพิษหนึ่งคู่ ซึ่งดัดแปลงมาจากปล้องแรกของลำตัว เขี้ยวพิษเชื่อมต่อกับต่อมพิษ เมื่อกัดเหยื่อจะปล่อยพิษออกมา ทำให้เหยื่อเจ็บปวดและเป็นอัมพาต เมื่อถูกตะขาบกัดจะพบรอยเขี้ยวสองรอย ลักษณะเป็นจุดเลือดออกตรงบริเวณที่ถูกกัด หากโดนกัดหรือแพ้ก็อาจทำให้ผิวหนังไหม้ได้ ส่วนใหญ่อาการเบื้องต้น หากโดนพิษของตะขาบ พิษของตะขาบมีสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบรุนแรง จะมีอาการปวดแสบปวดร้อน บวมแดง อักเสบ ซึ่งหากมีอาการอักเสบมากๆ จะทำให้เลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงบริเวณนั้น ส่งผลให้เนื้อตาย อาจต้องตัดทิ้ง โดยตะขาบจัดเป็นสัตว์ที่มีพิษอันตรายเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าได้รับพิษในปริมาณมาก อาจก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ โดยเฉพาะกับผู้ที่แพ้พิษตะขาบ วันนี้เราจะขอนำเสนอวิธีแก้ตะขาบกัดด้วยสมุนไพรให้ทราบกัน วิธีแก้พิษจากตะขาบกัดด้วยสมุนไพร เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดบาดแผลให้สะอาด จากนั้นจึงทานยาแก้ปวดเพื่อระงับอาการปวด แล้วจึงทำการรักษาด้วยสมุนไพร ซึ่งสมุนไพรที่นิยมนำมารักษามีดังนี้ 1. ตะขาบบิน นำใบสดมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าหรือน้ำซาวข้าว จากนั้นกรองแยกน้ำกับกาก แล้วจึงนำน้ำมาทาบริเวณแผล นำกากที่เหลือมาพอกแผลทิ้งไว้ จะช่วยแก้พิษตะขาบและช่วยลดอาการบวมได้อีกด้วย 2. ตำลึง นำใบตำลึงมาตำให้ละเอียด แล้วนำไปผสมเหล้าขาว จากนั้นนำไปพอกแผลทิ้งไว้ จะช่วยถอนพิษตะขาบได้อย่างดีเลยทีเดียว 3. ขิงแก่ นำขิงแก่มาตำให้ละเอียด จากนั้นนำไปผสมกับเหล้าขาว แล้วนำไปพอกทิ้งไว้บริเวณที่ถูกตะขาบกัด สามารถถอนพิษได้ ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนก็ยังตกชุกอยู่ และสัตว์มีพิษมักจะพบบ่อยในหน้าฝนก็คือตะขาบ ที่มักจะหนีน้ำมาหลบที่แห้ง ซึ่งมันจะซ่อนตัวอยู่ตามมุมต่างๆ ของบ้าน ยิ่งบ้านใครที่อยู่ใกล้ป่าด้วยแล้ว ควรใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะตะขาบเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษไม่น้อยเลย หากโดนตะขาบกัด อย่าลืมนำความรู้ดังกล่าวไปใช้ หรือบอกต่อกับคนอื่นๆ ให้ทราบ เพื่อเป็นประโยชน์ด้วยก็ได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ